20 จังหวัดที่มีรถกระบะมากที่สุดในประเทศไทย แล้วแต่ละจังหวัดนิยมรถกระบะของ Isuzu หรือ Toyota มากกว่ากัน วันนี้ไปดูเลย สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดู 20 จังหวัดนะครับที่มีรถกระบะมากที่สุดในประเทศไทยเราณปัจจุบันนะครับสำหรับวันนี้ดูจากที่ทางด้านของตัวยอดจดทะเบียนนะครับและจะพามาแบ่งแยกอีกนะครับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยจะชอบรถกระบะของ Toyota หรือว่า Isuzu มากกว่ากันนะครับเป็นรายจังหวัดเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดรถกระบะที่อยู่ในประเทศไทยเราณปัจจุบันนะครับยอดจดทะเบียนของรถรย3เนี่ยเป็นรถประเภทบรรทุกส่วนบุคคลนะครับทั่วประเทศมีมากถึง 7,050,976 คันนะครับส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอยู่ที่ 1,481,776 คันนะฮะทีนี้พามาดูแยกรายจังหวัดเลยนะครับเริ่มต้นจากที่อันดับ 20 อันดับ 20 ก็คือจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษมีรถกระบะนะครับอยู่ที่ 94,337 คันนะครับและส่วนรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะฮะในจังหวัดของศรีสะเกษเนี่ยก็คือรถ Isuzu นะครับกระบะของ Isuzu เนี่ยมีมากถึง 34,518 คัน ส่วนกระบะของ Toyota นะครับมีอยู่ที่ 31,733 คันทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 19 อันดับ 19 ก็คือบุรีรัมย์นะฮะมีรถกระบะมากถึง 95,025 คัน รถที่รับความนิยมมากที่สุดในบุรีรัมย์นะครับก็คือรถกระบะของ Isuzu อยู่ที่ 36,070 คันนะครับส่วนรถกระบะของ Toyota นะครับก็ตามมาไม่ห่างนะครับอยู่ที่ 33,132 คันมาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 18 ก็คือจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครมีรถกระบะในจังหวัดนะครับมากถึง 97,300 กับอีก 8 คันรถที่รับความนิยมมากที่สุดนะฮะกระบะนะฮะก็คือกระบะของ Toyota นะครับโอ้โหนี่คนสกลชอบ Toyota นะครับทางด้านของกระบะ Toyota เนี่ยมีมากถึง 34,055 คันนะครับแต่กระบะของ Isuzu เนี่ยก็ตามมาไม่ห่างเหมือนกันนะครับ 31,332 คันมาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 17 นะครับก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีมีรถกระบะที่ 98,397 คัน ทางด้านของสุพรรณบุรีนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่าคนสุพรรณเนี่ยชอบรถ Isuzu มากกว่ารถ Toyota แน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของยอดจดทะเบียนของรถ Isuzu มีมากถึง 45,600 กับอีก 9 คันนะครับทิ้งห่างกระบะของ Toyota นะฮะอยู่ที่ 28,227 คันมาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 16 จันทบุรี จันทบุรีนะฮะมียอดจดทะเบียนรถยนต์อยู่ที่ 99,826 คันนะครับทางด้านของจังหวัดจันทบุรีนะครับต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนของ Toyota และ Isuzu ใกล้เคียงกันมากนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Toyota ก่อนนะครับอยู่ที่ 36,625 คันนะครับส่วน Isuzu อยู่ที่ 35,693 คันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทางด้านของ Toyota ชนะนิดหนึ่งนะครับสำหรับจันทบุรีนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาก็คือจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมียอดจดทะเบียนรถกระบะที่ 167,000 คันนะครับสำหรับคนพิษณุโลกนะฮะชอบรถกระบะของ Toyota มากกว่านะครับยอดจดทะเบียนที่ 36,210 คัน ส่วนกระบะของ Isuzu ยอดจดทะเบียน 33,400 กับอีก 3 คันนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คือจังหวัดนครปฐมจังหวัดนครปฐมมียอดจดทะเบียนรถยนต์นะครับมากถึง 101,570 คันนะครับนครปฐมเนี่ยต้องบอกงี้นะฮะว่าเป็นจังหวัดที่รักรถอีซูซุขั้นสุดแน่นอนนะครับเพราะยอดจดทะเบียนรถอีซูซุเยอะมาก ยอดจดทะเบียนรถอีซูซุอยู่ที่ 48,596 คันนะครับทิ้งห่างรถโตโยต้านะฮะโตโยต้าที่ 27,400 คันนะครับต้องบอกว่านครปฐมเนี่ยโอ้โหรถอีซูซุเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอนเลยครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 13 ก็คือเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นะครับยอดจดทะเบียนในจังหวัดอยู่ที่ 102,233 คัน เป็นทางด้านของรถโตโยต้านะครับที่มียอดจดทะเบียนมากกว่าอยู่ที่ 40,288 คัน ส่วนรถกระบะของ Isuzu อยู่ที่ 34,716 คันนะครับและทีนี้มาดูที่อันดับ 12 นะครับ อันดับ 12 เนี่ยมีรถกระบะอยู่ที่ 105,131 คันนะครับทางด้านของคนนครสวรรค์นะครับชอบรถ Isuzu มากกว่าโตโยต้าเยอะเลยนะครับเพราะว่าทางด้านของ Isuzu อยู่ที่ 41,393 คัน ทางด้านโตโยต้านะฮะอยู่ที่ 33,218 คันนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาก็คือนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชมีรถกระบะมากถึง 124,796 คันนะครับโอ้โหนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ชอบรถอีซูซุมากกว่าเยอะจริงๆนะครับอยู่ที่ 59,951 คัน ส่วนโตโยต้ามียอดจดทะเบียนอยู่ที่ 40,060 คันนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 10 ก็คือจังหวัดระยองจังหวัดระยองนะครับมียอดจดทะเบียนรถกระบะมากถึง 129,413 คันนะครับระยองเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเมืองของอีซูซุเลยนะครับมียอดจดทะเบียนรถอีซูซุมากถึง 50,148 คันนะครับทิ้งห่างทางด้านของโตโยต้านะครับอยู่ที่ 37,622 คันสำหรับโตโยต้านี่มาถึงที่อันดับถัดมานะครับอันดับ 9 แล้วนะครับอันดับ 9 ก็คือสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีนะครับมียอดจดทะเบียนรถกระบะมากถึง 130,222 คันนะครับทางด้านของคนสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์นี่ชอบกระบะของโตโยต้ามากกว่านะครับเพราะมียอดจดทะเบียนมากถึง 52,421 คันนะครับส่วนทางด้านของอีซูซุเนี่ยตามมาห่างๆเลยนะครับในยอดจดทะเบียนในสุราษฎร์ธานีที่ 44,771 คันนะครับทีนี้เรามาถึงที่อันดับถัดมาแล้วนะครับอันดับ 8 นะครับสงขลามีรถกระบะมากถึง 131,084 คันนะครับจังหวัดสงขลาเนี่ยโอ้โหเป็นจังหวัดของคนที่ชอบรถอีซูซุแน่นอนนะครับเพราะยอดจดทะเบียนรถอีซูซุเกือบ 60,000 คันนะฮะมากถึง 59,161 คันเลยนะครับสำหรับจังหวัดสงขลานะครับส่วนกระบะของโตโยต้ามียอดจดทะเบียนที่ 850 คันนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คืออุดรธานี อุดรธานีมียอดจดทะเบียนนะฮะรถกระบะที่ 137,277 คัน อุดรธานีนี่คือเมืองแห่งรถโตโยต้าของแท้เลยนะครับ ยอดจดทะเบียนกระบะโตโยต้า 51,345 คันนะครับ ส่วนทางด้านของอีซูเนี่ยตามมาห่างๆเลยนะครับ 37,812 คันสำหรับอุดรธานีเนี่ยก็โอ้โหคงจะชอบรถโตโยต้ามากเลยนะครับเพราะจดทะเบียน 50,000 กว่าคันเลย นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คือจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายเนี่ยโอ้โหรถยนต์นี่กระบะพุ่งกระฉูดเลยนะครับอยู่ที่ 151,525 คันนะครับทางด้านของเชียงรายเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะชอบรถโอ้โหทั้ง2อย่างนี้จดทะเบียนเยอะทั้งคู่นะครับแต่ชอบรถโตโยต้ามากกว่า ยอดจดทะเบียนรถโตโยต้ามากถึง 67,71 คันนะครับส่วนอีซูซุอยู่ที่ 56,662 คันทีนี้ขยับมาดูที่อันดับ 5 แล้วนะครับอันดับ 5 ก็คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมียอดจดทะเบียนรถกระบะอยู่ที่ 168,493 คันนะครับทางด้านของอุบลราชธานีนะครับชอบรถอีซูซุมากกว่านะฮะได้ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 66,098 คัน ส่วนกระบะของโตโยต้ายอดจดทะเบียนที่ 58,600 คันนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับ 4 นะครับรถกระบะเพียบเลยนะครับก็คือขอนแก่น ขอนแก่นมีรถกระบะกระฉูดมากนะครับมากถึง 194,516 คันทางด้านของขอนแก่นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเป็นเมืองที่ขับทั้งโตโยต้าทั้งอีซูซุเลยนะครับทางด้านของขอนแก่นเนี่ยมีโตโยต้ามากกว่าเล็กน้อยนะครับได้ยอดจดทะเบียนมากถึง 74,260 คัน ส่วนอีซูซุก็เยอะไม่แพ้กันนะครับ 71,997 คัน คือระดับ 70,000 ทั้งคู่เลยนะครับทั้งโตโยต้าทั้งอีซูซุนี่มาถึงที่อันดับ 3 แล้วนะครับอันดับ 3 จังหวัดที่มีรถกระบะมากที่สุดในประเทศไทยก็คือชลบุรี ชลบุรีนะครับโอ้โหมีรถกระบะเยอะมาก 199,684 คัน เกือบ 200,000 คันเพื่อนสมาชิกครับรถกระบะเยอะจริงนะครับทางด้านของชลบุรีก็เดาไม่ยากนะครับเป็นเมืองขวัญใจขาซิ่งอยู่แล้วนะครับรถที่จดทะเบียนมากที่สุดในชลบุรีก็คืออีซูซุ อีซูซุมียอดจดทะเบียนมากถึง 77,689 คันนะครับส่วนรถกระบะของโตโยต้าเนี่ยมียอดจดทะเบียนที่ 59,543 คันนะครับที่มาดูที่อันดับ 2 แล้วนะครับอันดับ 2 จังหวัดที่มีรถกระบะมากที่สุดในประเทศไทยเราก็คือนครราชสีมา นครราชสีมาโอ้โหเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับรถกระบะมากถึง 255,835 คัน 250,000 คันโอ้โหถือว่าเยอะจริงๆเลยนะครับแล้วนครราชสีมาคนโคราชนะครับชอบรถอีซูซุมากกว่านะครับยอดจดทะเบียนรถอีซูซุมีมากถึง 101,300 กับอีก 3 คันนะครับส่วนรถโตโยต้านะครับอยู่ที่ 47,032 คันนะครับแต่ว่ายอดที่หายไปก็เป็นรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าทางด้านของนครราชสีมาเนี่ยโอ้โหขับรถหลากหลายจริงนะครับทั้ง Ford ทั้งมิตซูทั้งนิสสันนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ1แล้วนะครับอันดับ1จังหวัดที่มีรถกระบะมากที่สุดในประเทศไทยก็คือเชียงใหม่เชียงใหม่มีรถกระบะนะฮะมากถึง 276,563 คันนะครับโอ้โหต้องใช้คำว่าเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่มีรถกระบะเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับระดับ 270,000 คันเลยนะครับแล้วคนเชียงใหม่เนี่ยชอบรถโตโยต้ามากกว่านะครับมากกว่าอีซูซุแบบชนิดว่ามากเยอะจริงๆเลยนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมียอดจดทะเบียนรถกระบะของโตโยต้ามากถึง 132,170 คัน 130,000 คันเพื่อนสมาชิกครับโอ้โหโตโยต้านะฮะกระบะโตโยต้านี่ถูกใจคนเชียงใหม่มากนะครับแล้วทางด้านของคนเชียงใหม่นะครับมีรถจดทะเบียนอีซูซุอยู่ที่ 84,866 คันนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหกระบะโตโยต้านี่เขาฉีกกระจุยเลยนะครับถ้าดูทางด้านของในแง่เชียงใหม่นะครับ สำหรับนี้ก็เป็น 20 จังหวัดนะครับที่มีรถกระบะมากที่สุดนะครับแต่ว่าแต่ละจังหวัดนะฮะก็มีรสนิยมที่แตกต่างกันบางคนก็ชอบกระบะของโตโยต้านะฮะบางคนก็ชอบกระบะของอีซูซุนะครับซึ่งแล้วแต่ลักษณะของภูมิประเทศด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ